ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบของกุหลาบตูมนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่เราพับตามขั้นตอนนะคะ ก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะเหรียญโปรยทานในรูปแบบดอกกุหลาบตูมนะคะ เขาก็จะมีความพิเศษนิดนึงค่ะ โดยเราใช้ ริบบิ้นนะคะที่เป็นกากเพชรค่ะ และสามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะที่เป็นกากเพชรนะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ นะคะ ซึ่งมีลักษณะ 2 ด้านประมาณนี้ค่ะ นะคะ มีความยาวเส้นละ 70 เซนติเมตรนะคะ และเราก็จะพับครึ่งค่ะ เว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ 1 นิ้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะหยิบริบบิ้นที่เป็นกากเพชรค่ะออกมาด้านนอกนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐาน 4 ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่ 1 ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2นะคะ มาประกบกับเส้นที่ 1 ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3นะคะ มาประกบกับเส้นที่2ค่ะ จากนั้นหยิบเส้นที่4นะคะ ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วก็คล้องเส้นที่3นะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐาน 4 นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน 4 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐาน 8 นะคะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ค่ะและเส้นที่ 4 ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐาน 8 นะคะ เมื่อเราได้ฐาน 8 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ ค่ะ เมื่อเราเริ่มทำฐานลูกส้มนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมานะคะ เมื่อเราหยิบเส้นที่ 1 ขึ้นมาค่ะ จากนั้นเส้นที่ 2 ไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่ 1 ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3นะคะ มาประกบกับเส้นที่2ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่4ค่ะ มาประกบกับเส้นที่3ค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนมี4เส้นหยิบเส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่2ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่3ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่4ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนมี4เส้น เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ วางลงไปด้านล่าง เส้นที่2ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่3ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่2ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่4ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่3ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ โดยใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการวางทับนะคะ เทคนิคในการวางทับนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ วางทับไปทางด้านหน้านะคะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณ 3 เส้นค่ะ แล้วก็จะวางทับลงไปประมาณนี้นะคะ และจากนั้นเส้นที่ 2 เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำไปเรื่อยๆ สังเกตว่าเส้นด้านบนมี 3 เส้นหรือเหลือ 3 เส้นค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เมื่อเส้นด้านบนเหลือ 3 เส้นเราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันประมาณนี้ค่ะ เส้นที่ 2 ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่ 2 แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่ 3 สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่ 3 ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน และจากนั้นเราก็จะกลับด้านนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเราจะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ สอดไปใต้เส้นด้านหน้าของเส้นนั้นโผล่เว้นระยะห่างประมาณ 3 เส้นค่ะ และจากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบกุหลาบตูมตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนเป็นรูปทรงกรวยค่ะ จากนั้นใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นไว้ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นที่ 2 เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ม้วนโค้งริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ แล้วก็สอดบนเส้นถัดไปค่ะ สอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ ไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆค่ะ และจากนั้นเส้นที่ 3 ค่ะ ก็จะม้วนโค้งริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ สอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ บนเส้นที่ 2 ค่ะนะคะ ไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบนะคะกุหลาบตูมนะคะ ด้านบนนะคะจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะดึงนะคะแต่ละกลีบเข้าหากันค่ะเราก็จะดึงไล่ตามลำดับนะคะประมาณนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเทคนิคในการดึงกลีบกุหลาบตูมนะคะเราก็จะใช้มือด้านซ้ายค่ะกดด้านบนไว้นะคะแล้วก็ดึงปลายลงไปด้านล่างค่ะใต้ก้นของกุหลาบตูมนะคะก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะและจากนั้นเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้สอดใต้เส้นด้านหน้าของเส้นนั้นนะคะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะและเราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะตัดนะคะริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ ค่ะเราก็จะตัดออกทั้งหมด8ด้านนะคะประมาณนี้ค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกแล้วนะคะเราก็จะได้เทคนิคในการพับดอกกุหลาบตูมนะคะอีกแบบนะคะตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะและจากนั้นนะคะเราสามารถใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะใต้ก้นของกุหลาบตูมนะคะประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะจากนั้นก็ฝากเทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกกุหลาบตูมมือใหม่หัดทำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ